สวัสดีค่ะบอสรัศมีนะคะกุนซือศิวิไลสุดปังนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนทุกท่านที่นะคะ เข้ามาชมสดแล้วก็ย้อนหลังนะคะ ทุกคนนะคะวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของ สวัสดิการศิวิไลไทยแคร์นะคะ ใครไม่แคร์ศิวิไลแคร์ทุกคนทุกท่านนะคะ ใครที่กังวลเรื่อง ด้านอุบัติเหตุ อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรอีกแล้วนะทุกคนอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรอีกแล้ว สวัสดีนะคะทุกคนใครที่มาชมสดแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะคะแม่รัศมีสวัสดีทุกคนทุกท่านเลย สวัสดิการศิวิไลไทยแคร์ตรงนี้นะคะ ร่วมกับบริษัทแปซิฟิกคอร์สนะคะได้จับมือกันเนาะกับบริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัดนะคะเข้ามาอยู่ในแอปศิวิไลมอลนั่นเองนะคะดู มาแบบว่าคุ้มครองสำหรับ partner ศิวิไลนะคะใครที่เป็น partner ศิวิไลมอก็จะได้ความคุ้มครองนะคะตรงนี้ไปถ้าใครกดซื้อศิวิไลไทยแคร์นะคะใครไม่แคร์แต่ศิวิไลแคร์ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ทำไมถึงบอกว่าศิวิไลแคร์เพราะเขามีสวัสดิการตรงนี้มานะคะดูแลครอบครัวใครที่มาเป็นครอบครัวศิวิไลนะคะศิวิไลมอนะคะก็คือแอปช้อปปิ้งออนไลน์ปล่อยฟังก์ชันอีคอมเมิร์ซแบบไม่จับเงินสดนะคะคือปล่อยฟังก์ชัน ฟินเทคเนาะเป็นระบบฟินเทคเป็นระบบฟินเทคนะคะเป็นระบบฟินเทค ไม่จับเงินสดเหมือน True Wallet เหมือนแอปเป๋าตังที่เติมเงินเข้าไปแล้วไปใช้จ่ายจริงไหมคะทุกคนนี่แหละก็คือเขาจะมีสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์นะคะมาช่วยครอบครัวศิวิไลนะคะเพียงท่านนะซื้อสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์นะคะ990 บาทต่อปีนะคะความคุ้มครองเนี่ย ด้านอุบัติเหตุนะคะด้านอุบัติเหตุเสียชีวิตนะทุกคนหรือพิการตลอดชีวิตนั่นเองนะคะรายละเอียดเดี๋ยวจะมาบอกกันอีก ทีหนึ่งนะคะทุกคน ทำไมต้องกดซื้อศิวิไลไทยแคร์เพราะว่าเราจะมีการเดินทางใช่ไหมทุกคนถ้าทุกคนเดินทางไปทำงานหรือจะกลับบ้านต่างจังหวัดถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ โดยรถยนต์หรืออะไรต่างๆนานานะคะท่านก็จะได้รับความคุ้มครองนะคะไปเลยนะ สำหรับความคุ้มครองตรงนี้สูงสุดนะคะใครที่เป็นสมาชิกอยู่นะคะ 200,000 บาทนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่นะ เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะก็จะได้ประมาณ 100,000 นะก็ลดหลั่นกันลงมานะคะแต่เขามีความว้าวตรงที่ว่านะคะทุกคนมันมีความว้าวตรง ที่ว่าทุกคนกดซื้อสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์990 บาทนะคะต่อปี เฉลี่ยออกมาแล้ว ประมาณ 82.5 หรือวันละ3 บาท นะแล้วคุ้มครอง คุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนแล้วก็ลูกๆดีไหมคะทุกคนใครว่าดีพิมพ์ดีมานะคะใครว่าดีพิมพ์ดีมาได้เลยนะคะทำไมถึงคุ้มครองถึงครอบครัวมีที่ไหนอะคะทำไมถึงมาพูดเรื่องสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์เพราะคนไทยร้อยละนะคะ100เนี่ย มีแค่30 คน นะมีประกันเนี่ยชีวิตหรืออะไรต่างๆนานา30 คนอีก60 คนไม่สามารถซื้อสวัสดิการนี้ได้ จริงไหมคะทุกคนจริงหรือไม่จริงนะจริงหรือไม่จริงคะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ถึงจะหยิบยกไม่ได้มาขายประกันนะคะแต่มันเป็นความคุ้มครองนะคะ ของ partner ศิวิไลมอลล์นะคะที่แอปศิวิไลมอลล์ที่ท่านประธานยศวัฒน์ฐานะประเสริฐได้จับมือกับบริษัทแปซิฟิกคอร์สนะคะได้ทำเป็นสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือคนไทยและอีกทั่วโลก จริงไหมคะทุกคนคนไทยนะคะได้ความคุ้มครองเป็นเลยนะคุณกดซื้ออย่างเช่นแม่รัศมีกดซื้ออย่างนี้นะคะ990 บาท คุ้มครองไปเลย1 ปีอีก1 ปีถึงจะมาซื้อตกวันละ3 บาท เอาไหมคะทุกคนคุ้มครองไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณลูกๆใครที่มีลูกเยอะควรซื้อค่ะ ซื้อได้ตั้งแต่อายุ ยังเล็กเลยไปถึงอายุ70 ปี นะทุกคน ทำไมถึงบอกว่าให้ซื้อ เพราะเขาคุ้มครองเราไม่รู้หรอกทุกคน ว่า เราไม่รู้หรอก เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุตอนไหนใช่ไหมคะ เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุได้ นะ เราไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดกับเรานะคะเราต้องมีความคุ้มครองไว้มีไว้อุ่นใจยังดีกว่าไม่มีนะคะจริงไหม บุคคลที่นะคะ มีอายุ1-70 ปีทุกเพศทุกวัยทุกเพศทุกวัยนะคะทุกคนสามารถกดซื้อสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์นี้ได้นะมันมีความว้าวลึกๆที่ทุกคนแบบ ได้รู้แล้วอาจจะจึ้งมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากดซื้อครั้งเรากดซื้อ คุ้มครองตัวเราแล้วขึ้นไปหาคนข้างบนคือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาคนข้างๆก็คือแฟนที่จดทะเบียนสมรสหรือไม่ได้จดก็สามารถระบุได้ว่าเราอยู่กินกับคนนี้นะคะแล้วก็ลูกๆนะคะ ดีไหมคะทุกคนดีมาก แม่พูดคำเดียวได้ว่าดีมาก ทำไมคนใดถึงต้องมีประกันไม่ใช่ ต้องมีสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์ตรงนี้เข้ามาช่วยดูแลคุ้มครองทุกๆคน เพราะ การสูญเสียต้องใช้เงิน จริงหรือจริงคะทุกคนทุกคนสูญเสียทุกคนก็ต้องใช้เงินนะคะต้นทุนชีวิตนะ ต้นทุนในการเสียชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างค่าน้ำมันเผาศพ ค่าโลงค่าสัปเหร่อ ค่า พระ ใช่ไหม เนาะ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ เพราะมันทุกคนต้องเจอนะคะทุกคนต้องเจออยู่แล้วค่ะ ทุกคนต้องเจอทำไมถึงต้องกดซื้อสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์เพราะเขาคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่และแฟนและลูกถ้าแฟนของคุณป่วยด้วยโรคร้ายกดซื้อสวัสดิการ ผ่านไป6 เดือนนะคะถ้าผ่านไป6 เดือนเนี่ยยังไม่เสียชีวิตถ้าเลย6 เดือนไปแล้วเสียชีวิต เขาให้ไปเลย จึ้งมากค่ะทุกคนตรงเนี้ย แฟนคุณน่ะ ใช่ไหมทุกคน หรือถ้าใครมีโรคร้ายอะไรอยู่ถ้าคุณกดซื้อวันนี้กดซื้อเร็วเท่าไหร่คุ้มครองเร็วเท่านั้นใครที่มีโรคร้ายนะ แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ย เขาก็คุ้มครอง แต่ยกเว้นตรงที่ว่าคุ้มครองตรงที่ว่าป่วยเป็นโรคร้ายเนี่ย ยกเว้นมันต้องเลย180 วันนะคะทุกคนแต่ถ้าใครไม่มีโรคร้ายหรืออะไรซื้อแล้วเกิดอุบัติเหตุคุ้มครองซื้อวันนี้พรุ่งนี้คุ้มครอง จริงไหมคะทุกคนใครว่าจริงพิมพ์จริงนะใครที่มาเจอไลน์นี้โคตรโชคดีใครที่เจอแม่รัศมีวันนี้โคตรโชคดีนะในเรื่องสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์ เขามีนะ เขานะทำสวัสดิการตรงนี้นะเพื่อมาช่วยทุกคน นะ อดหมูกระทะสัก 3-4 ครั้งเดือนหนึ่งเก็บเงินให้ได้990 บาทหรือ 1,000 บาทเติมเข้ามาในระบบศิวิไลมอ เข้ามาที่ Voucher ใครที่เป็น partner ศิวิไลอยู่แล้ว ใครที่เป็น partner ศิวิไลอยู่แล้วมีเงินอยู่ใน Voucher 1,000 บาทท่านสามารถไปกดซื้อได้เลย ซื้อวันนี้คุ้มครองได้เลย นะทุกคน วันละ3 บาท งั้นก็เก็บก่อน หยอดกระปุก หยอดกระปุกนะ เพราะว่าทุกคนต้องมีค่าใช้จ่าย นะถือซะว่านะทุกคนซื้อ ค่าทำศพให้ตัวเอง ไม่ต้องเดือดร้อนครอบครัว ในวันข้างหน้าที่เราเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้ว จริงไหมทุกคน จริงไหมคะ จริงไหม ในตรงนี้นะคะทุกคน ในตรงนี้นะคะ ใครที่อยากกดซื้อก็สามารถ นะ พิมพ์คำว่าสนใจทิ้งไว้เดี๋ยวจะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมในแชท นะคะหรือจะแอดไลน์มาได้นะคะ ทำไมทุกคนถึง ต้องซื้อก็ถือซะว่าซื้อค่าทำศพให้ตัวเองอ่ะจริงไหมคะทุกคนจริงไหม จริงไหมค่าทำศพไอ้ค่าจัดงานเนี่ย50,000 ถึง 100,000 บาท 50,000 ถึง 100,000 บาทจริงไหมคะทุกคนใครที่เคยจัดงานตอนนั้นที่คุณพ่อเสียชีวิต โอ้โห หนูใส่ผิดลูกหนูต้องใส่ข้างนู้นมาไว้นี่ถอดใหม่ใส่ใหม่นะคะ จริงไหมคะ ค่าทำศพ50,000 ถึง 100,000 ใช่ไหมคุณต้องเลี้ยงแขกที่มาในงาน จริงหรือจริงคะทุกคน อ้าวตรงเนี้ยเขามีสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์เป็นสวัสดิการไม่ได้มาขายประกันแต่ความคุ้มครองอยู่ในบริษัทที่ว่าทำประกัน เขา อยู่วงการนี้มามากกว่า เขาเรียกอะไรมามากกว่า45 ปี เนาะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่านะคะ ว่าบริษัทเขาจัดตั้งมายังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู
บริษัท Pacific Cross International จำกัด เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประกันสุขภาพในภูมิภาคเอเชียมายาวนานถึง 45 ปี และยังเป็นเจ้าของบริษัทประกันสุขภาพที่มีชื่อเสียงมากมายในอดีตและปัจจุบัน Incorporation ในประเทศฟิลิปปินส์ Blue Cross ในประเทศไทยและฮ่องกง
ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่น
บริษัทเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม Pacific Cross ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประกันสุขภาพและการเดินทางในอันดับต้นๆของเอเชีย
slash จังหวัดทักทายกันได้นะคะทุกคน ใครสนใจอยากซื้อสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์ก็ add ไลน์มาได้นะทุกคน
ซึ่งในปี 1980 ทางบริษัท ได้รับใบอนุญาตถือเป็นการมีส่วนร่วมครั้งแรกของเราในตลาดประกันสุขภาพของไทย ในปี 1990 เราได้จัดตั้ง Blue Cross ประเทศไทย และบริษัทนี้ก็ได้ถูกซื้อไปโดยบูพาในปี 1996 จากนั้นในปี 2001 บริษัทก็ได้กลับเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งในนามว่า Red Sure Services โดยเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนบริษัทนำสินประกันภัยในด้านการบริหารงานและนโยบายเกี่ยวกับการประกันสุขภาพและประกันการเดินทางเป็นครั้งแรก และหลังจากตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปัจจุบัน บริษัทได้เข้าร่วมกับ LMG ประกันภัย โดยดำเนินกิจการภายใต้ชื่อว่า LMG Pacific Healthcare บริษัท Pacific Cross ประกันสุขภาพจำกัดมหาชน ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทประกันสุขภาพ ประกันเดินทาง ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลรายล่าสุดในประเทศไทย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็มีประสบการณ์ที่โดดเด่นที่สุด ด้านการรับประกันสุขภาพในประเทศไทย และ LMG Pacific Healthcare ก็ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในด้านการบริหารงานประกันสุขภาพ และประกันเดินทางตั้งแต่ปี 2005 ในช่วงปลายปี 2013 และด้วยการสนับสนุนจากหน่วยงานกำกับดูแลการประกันภัยไทย ทางบริษัทได้เข้ามาซื้อหุ้นกิจการบริษัทประกันสุขภาพที่จดทะเบียนในชื่อว่าบริษัทพริรักษ์ประกันภัยจำกัดมหาชน และย้ายสำนักงานใหม่มาตั้งอยู่ที่อาคารชาร์เตอร์สแควร์ถนนสาทรเหนือ บริษัทยังได้รับอนุมัติในการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน บริษัทจึงได้เปลี่ยนชื่อใหม่และได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในนามว่าบริษัทแปซิฟิกครอสประกันสุขภาพจำกัดมหาชน ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2014 โดยทุนจดทะเบียนรวมทั้งสิ้นในปี 2015 400 ล้านบาท
เป็นยังไงบ้างทุกคน เชื่อถือได้นะคะ บริษัทของเขาเชื่อถือได้มากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ สวัสดิการศิวิไลไทยแคร์นะคะก็สามารถพิมพ์ชื่อเล่นนะคะ slash จังหวัดทักทายกันได้แล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจทิ้งไว้เดี๋ยวแม่รัศมีจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทุกคนในตรง 14 เดือนพฤศจิกายนนี้แหละ ได้จด MOU นะกับบริษัท Pacific Cross เรียบร้อยแล้วนะทุกคนได้จับมือกัน กับ CEO บริษัท Pacific Cross เรียบร้อยแล้วนะทุกคนในวันนี้ทำไมทุกคนจะลังเลสงสัยนะคะ ทำไมจะลังเลสงสัยทุกคนมันดีมากนะคะซื้อครั้งเดียวนะคะคุ้มครองไปถึงคุณพ่อคุณแม่จริงไหมคะทุกคนซื้อครั้งเดียวคุ้มครองไปถึงคุณพ่อคุณแม่ คุ้มครองไปถึงแฟนนะคะคุ้มครองไปถึงลูกๆถ้าคุณนะคะซื้อ ตัวคุณซื้อแฟนซื้อ ลูกๆซื้อคุ้มครองครอบคลุมได้หมดเลย มันได้ถึง2ต่อนะคะทุกคนมีแต่ได้กับได้นะคะมันมีแต่ได้กับได้คุณต้องมาศึกษา อีกทีหนึ่งนะคะทุกคน นะทำไมนะคะแม่รัศมีถึงบอกว่ามันคุ้มค่าเพราะเขาคุ้มครองได้ทั้งครอบครัวมีที่ไหนบ้างซื้อเพียงแค่990 บาทคุ้มครองไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนแล้วก็ลูกๆของคุณ จริงไหมคะทุกคนจริงไหม ไม่มีที่ไหนค่ะไม่มีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียวศิวิไลมอลล์นะคะกับโครงการเนาะ สวัสดิการศิวิไลไทยแคร์สำหรับ partner ศิวิไลนะคะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาให้ข้อมูลแบบคร่าวๆสำหรับใครที่สนใจนะคะสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์ก็สามารถ พิมพ์คำว่าสนใจทิ้งไว้นะคะหรือจะ add ไลน์มาได้หรือจะทิ้ง add ไลน์ไว้ให้นะคะทุกคน แล้วนะ มันดีมากๆนะทุกคนมันไม่มีบริษัทที่ไหนอะ ที่จะทำ ราคานี้ออกมาแล้วคุ้มครองได้ทั้งครอบครัวนะคะทุกคนมีที่นี่ที่เดียวศิวิไลมอลล์นะคะสำหรับวันนี้เนาะขอขอบคุณนะคะท่านประธานยศวัฒน์ฐานพัสริที่นะคะก่อตั้งบริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันนี้จำกัดนี้ขึ้นมานะคะอยู่ซอยพัฒนาการ 31/1 นะใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้และถ้า ใคร นะ รีบๆหน่อยนะทุกคนถ้าใครสนใจสวัสดิการศิวิไลไทยแคร์ก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่เล็ก ทีมผู้นำ168กุนซือศิวิไลทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณตัวเองขอบคุณ เขาเรียกอะไร ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทีมงานของแม่รัศมีด้วยทุกๆท่านเลยนะคะใครที่สนใจอย่าลืมนะ สวัสดิการนี้ดีมากๆนะคะมีดีกว่าไม่มีเนาะทุกคนมีไว้อุ่นใจนะทุกคนฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะแม่รัศมียินดีแนะนำทุกคนทุกท่านนะคะทักมานะสวัสดีค่ะ